โอเคครับ คลิปนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม ต่อจาก อี พี แรกนะครับที่เราทำ beacon ไปนะ ก่อนนี้ครับ อ่า นี่สวยงามมากนะครับ วิธีการใช้ beacon นะครับผมให้เรามี เหล็กหรืออะไรก็ได้นะ พวกสีแร่ เอา อ๋อใช้ netherite ด้วยก็ได้นะครับ โอเคห้าแร่นะ netherite ไม่ใช้ดีกว่าครับ มันเปลืองนะ มันหายาก ใช้เหล็กคุ้มสุดครับ โอเค ให้เราเลือกอันนี้เป็น อะไรอะ speed นะครับ อันนี้ H ขุดเร็ว กระโดด เกาะ แล้วก็ strength นะครับ ให้เราเลือกอะไรก็ได้นะ ผมเลือก H ดีกว่า นี่ ว้า สถานะ H คือทำให้เราขุดเร็วขึ้นนะครับ นี่อาจจะไม่ เอ้า ให้ขุดช้าจัง ต้องสอง H H สองแล้วไง เออ ก็ ก็สถานะ H สอง มันอาจจะไม่ขุดรัวมากเท่าไหร่ครับ ถ้าเราใช้ Efficiency ห้า นี่จะรัวกว่านี้นะครับ นี่ก็รัวมากแล้วนะ เอ๊ะ ผมมี Efficiency สองอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปก่อน เดี๋ยวไปเอามาก่อนนะ โอเค ผมไม่ได้ไปเอามาแล้วนะ อันนี้เป็น Fortune Efficiency ห้า นะครับ อันนี้ก็อันเดียวกันแหละ แต่ว่าอันนี้ผม โอ้ มันไม่รัวเลยอ่ะ เอ้า ทำไมวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราขอวางใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราให้สถานะมันหายไปก่อนแล้วกันนะครับ มันไม่ได้ H สองอ่ะ Beacon เนี่ยได้ H สองเนี่ยขุดรัวๆนะครับ นี่ก็รัวมากแล้วแหละ ปึ๊บ ไม่ลิง โอเค ปึ๊บ กดตกลงไป มายัง สถานะมาสิ ปึ๊บ อ่า H สองแล้วก็แรกมันมันบั๊กนะครับ อ๋อ นี่นี่ตกไปอย่างนี้ เออ นี่ก็รัวใช่ไหมรัว โอเค วู้ เป็นการทำลายที่ สูงพานุภาพมากครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มองไม่เห็นอะมองไม่เห็น โอ้ my god ว้า อืมอุดไปอุดไปโอเค แหลกเลยนะครับขุดรัวเกินแหลกเลย นี่ก็แค่เราก็จะได้มีเหมืองนะ ขุดกว้างๆเลยครับ เห็นไหม แหลกเลยนะ โอ้โห รัวจนแหลกแล้วครับ เนี่ยมันรัวจริงๆนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องลองดูนะ ลองไปเอ่อคำดูครับไม่ต้องไปเล่นเหมือนผมก็ได้นะไปสร้างดู นะครับลองสร้างโลกขึ้นมาแล้วก็เอาเอาเปียกเข้ามาวางดู ก็เป็นสถานะเฮดสองเลยนะถึงจะรัวขนาดนี้ครับ สถานะสถานะเฮดแรก เห็นแล้วใช่ไหมว่าแม่ว่ามันไม่ค่อยรัวเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมมันรัวจริงๆนะ เพราะว่าเราไปเอากล่องดีกว่าครับกล่องมาเอาหินนะ เราได้หินธรรมดาด้วยไม่อยากได้หินหยาบนะครับ โอเค เช้าแล้วนะครับผมในเกมนี้เช้านะ โอเค เดี๋ยวอ๋อมันนี่มาลิงก์กับท้องฟ้านะ สวยงามมากครับผม เอ่อ ที่ไหนอะ อืม ในนี้หรือเปล่าของไม้ตรงนี้หรือเปล่า อ่านี่ไง อันนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้วางไว้ด้วย อึ๊บเหล็ก หายหมดเลยครับแร่ฉัน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอากล่องด้วยนะกล่องกล่อง โอเค เอามาแปดกล่องเลยนะครับ ก็ลงไปต่อเลย ขุดเหมืองยาวๆครับ คลิปนี้นะ ไม่รู้ว่าจะได้เพชรหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็อยากได้เพชรอยู่นะ ตึง ตึง โอเค ทางไหน ทางไหนวะ ทางนู้นนะ อ่ะ โอเคเนี่ย กว้างมากจริงๆครับท่านผู้ชม กว้างแบบกว้างมากนะครับ เนี่ย มืด แล้วมันก็มืดนะครับ monster ก็จะเกิดนะครับผม เนาะ monster เกิดก็ แล้วก็ปักช็อตเอาครับ เดี๋ยวเราวางกล่องกันดีกว่านะ โอเค ขอลดเสียงหน่อยนึงนะ โอเค เดี๋ยวเราเอาซิลทัสมาขุดครับ นี่ซิลทัสนะ โอเค ไม่ใช่เป็น เลซี่วีก็รัวนะครับ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเราขุดตั้งแต่นี้ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวลองดูครับว่าสถานะนี้ อุ้ย เจอเพชรแล้ว โอ้ นี่ไง ปึ๊บ หนึ่งบล็อก สองบล็อก สามบล็อก สี่บล็อก ห้าบล็อก หกบล็อก อ่า ได้เพชรเท่าไหร่ สิบเอ็ดเม็ด โอ้ย เดี๋ยวลองดูครับว่า ขุดจากตรงนี้ จะไปไกลได้ไกลสุดเท่าไหร่นะ โอเค ขุดยาวๆ ตอนนี้ขุดยาวๆเลย เพราะว่ามันก็ได้ไกลอยู่นะ โอ้ เจอกาเวลอีกแล้วไม่เอาแล้วกัน เออ เออ ถึงแรกเลยทีเดียวเชียวนะครับ แรกเลยนะ หรือว่าเราจะเอา Beacon ไปสู้กับ Ender Dragon นี้ครับ ถ้าสนใจนะท่านผู้ชมเลยน่าสนใจนะ เอาไปสู้เอาแปลอะไรเอาสติงอะไรอย่างเงี้ยปะ เอาฮิวนะเออ โอเคเดี๋ยวเอาเพชรไปกับตัวเรา ไอ้พวกนี้ก็ใส่ไปก่อนเลย โอเค แล้วก็เรา เก็บไปพวกนี้กันครับนะ รู้สึกว่ามันเยอะเหลือเกิน โอเค อือหือ สุดยอดจริงๆครับนะ ผมบอกเลยว่าโอ้ผมชมไม่หยุดเลยอ่ะผมรัวจริงๆครับ สำหรับคนชอบขุดเหมืองนี่น่าน่าจะชอบนะสายเหมืองอะ สายขุดเหมืองนะครับ เราเจอเพชรแล้วนะท่านผู้ชมแต่ ผมก็อยากได้อีกอ่ะ เอาไปเยอะๆนะครับ เพราะเราต้องเอาไปทำเพชรชุดเกราะเพชรอะไรอย่างนี้ นะครับ มันบวมมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ โอ้เจอเพชรอีกแล้ว โอ้ my god เจอเพชรบ่อยมากโอ้ดีแล้วดีแล้ว เจออีกแล้วโอ้ ท่านผู้ชมสองจุดแล้วนะท่านผู้ชม เอ้ยค่อยขุดครับเราขุดเหมืองไปรอบๆก่อน นะครับนะ เดี๋ยวเราก็เจอมันอีกนะครับเพชรเนี่ย ช่วยวิธีในการหาเพชรได้ง่ายๆนะครับผม นะเออ โอเค โอ้ดีมากครับท่านผู้ชมนี่มันรัวจริงๆนะ ท่านผู้ชมต้องไปลองครับต้องไปลองจริงๆโอ้ผมชมไม่หยุดเลยจริงๆอะ ผมขุดมันจนผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย ผมรัวแบบ รัวแอคแท็กครับรัวแอคแท็กบล็อก เนี่ยดูนะดูดูดู มันรัวนะครับเราขุดเนี่ยบล็อกเราเราก็รู้เรารู้ยังไงมันก็รัวก็รัวนะ อ่ะขุดธรรมดาเนี่ยยังรัวแล้ว คิดว่าถ้าคูณสิบนี้จะรัวขนาดไหนครับ สองมันยังรัวขนาดนี้นะ คูณสิบมันจะรัวขนาดไหน มืดมืดครับมืดโอเคมันมืด โอ้บอกเต็มตัวแล้ว อะไรอ่ะโอ้อะไรวะยังขุดไม่หมดเลย ยังขุดได้ไม่มันเลย เนี่ยกว้างมากครับแป๊บเดียวเนี่ยทำไปห้องกว้างได้เลยนะแป๊บเดียว อ๋อใช่ครับ Enderman ก็เกิด เก็บก่อนนะครับขอเก็บก่อน มันนานเราเก็บของนะครับนะในมือถือมัน เก็บได้ไม่เร็วเหมือนในคอมนะครับในคอมเขาคลิกๆก็ได้แล้วนะ กดชิปแล้วก็คลิกเลยประมาณนี้นะครับ มันก็เก็บของสบายแล้วใช่ไหมถ้าซอมเมมันต้องจิ้มทีละอันนะครับ นะมันเลย ก็ในโทรศัพท์ก็ไม่ได้สะดวกเสมอไปนะครับในคอมผมว่าก็ดีกว่านะเพราะว่าในคอมยังไงพื้นที่มันก็ดีกว่าเอคอมมันก็แรงกว่าอยู่แล้วนะ อือฮึ มีค้างคาวเกิดด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าหนึ่งบล็อกหนึ่งสองบล็อกสามบล็อก สี่บล็อก ห้าบล็อกโอเคจากสิบเอ็ด สิบเอ็ดเป็นยี่สิบห้าได้มาสิบสี่นะครับผมหนึ่งบล็อก สองบล็อก สามบล็อกสี่บล็อก ห้าบล็อกโอ้ย โอ้ยกับดักกันเลย จะให้เราจมน้ำตายเหรอไม่ครับไม่ได้หรอก ได้มาอีกสิบเอ็ดนะครับ โอ้แป๊บเดียวได้เพชรครึ่งชุดแล้วว่าครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดเอาดิผม สุดยอดขนาดไหนครับ ไปขุดก่อนครับขุดก่อน เดี๋ยวเราขุดตรงนี้ไปทะลุก็น่าจะพอแล้วครับ น่าจะไม่ขุดต่อละ รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วครับ นะ ทำอะไรคลิปอยู่นะ ตอนนี้ผมอัดต่อมาจากไอ้การที่เอที่เราทำ Beacon เลยนะ มาลมค้างครับผมเลยอัดต่อดีกว่านะ แล้วค่อยไปตัดเอานะครับ โอเค พอแค่นี้กันดีกว่าครับ ก่อนที่มันจะเลยเถิดไปกว่านี้นะ โอ้ยโอ้ยแหลก โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ